3เสี่ยวซาน วิญญาณยุทธของเจ้าคืออะไร
ท่านพ่อ หญ้าเงินครามครับ ท่านพ่อดูเหมือน
ถึงเป็นแค่หญ้าเงินครามแต่เซียวซานก็มีพลังวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิดข้าตัดสินใจแล้วเงินทุนของหมู่บ้านสำหรับใช้ส่งเด็กของหมู่บ้านเราที่มีพลังวิญญาณยุทธไปเข้าเรียนที่โรงเรียนฝึกวิญญาจารย์ระดับต้นแห่งเมืองนวดติงปีนี้ข้าจะมอบทุนนั้นให้เซียวซาน
หญ้าเงินครามหญ้าเงินครามไม่ได้
เจ้าว่าอะไรเนาะเจ้าควรจะรู้ว่ามันเป็นโอกาสที่มีค่าแค่ไหนเพราะว่าหมู่บ้านเราเคยให้กำเนิดมหาปราชญ์วิญญาณมาแล้วจึงเป็นหมู่บ้านเดียวที่ได้รับสิทธิ์ส่งเด็กเข้าเรียนได้หนึ่งคนแต่สิทธิ์ของเด็กคนอื่นต้องคัดเลือกเด็กเพียงคนเดียวจาก 2-3 หมู่บ้านเจ้าไม่รู้หรือยังไง คว้าโอกาสนี้ไว้เถอะนาไม่แน่นะในอนาคตเขาอาจจะเป็นคนเหนือคน
คนเหนือคนแล้วยังไง ถ้าเขาไปแล้วใครจะทำอาหาร หญ้าเงินคราม แค่หญ้าเงินครามจะไปทำอะไรได้ ก็แค่วิญญาณยุทธขยะ
แต่เซียวซานมีพลังวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิดถ้าหากว่าเขาได้รับวงแหวนวิญญาณถึงแม้จะเป็นเพียงหญ้าเงินครามก็กลายเป็นวิญญาจารย์ได้วิญญาจารย์นั้นเจ้าเข้าใจไหม หมู่บ้านของเราไม่มีวิญญาจารย์มานานหลายปีแล้ว
นี่คงเป็นเป้าหมายที่แท้จริงสินะ ข้าว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ เอาละ กลับไปเถอะ
นี่ถังเฮา
เฮ้ยไม่ต้องตะโกนหรอกนะ
อารมณ์มันขึ้น ฉันคุยไม่รู้เรื่อง
ข้าได้ยิน บอกแล้วไงกลับไปซะเถอะ
ฮะนี่เจ้า
ท่านปู่เจียเคออย่าโกรธเลยครับ
เฮ้ย
ท่านพ่อพูดถูกแล้วหญ้าเงินครามเป็นแค่วิญญาณยุทธขยะข้าไม่ต้องไปฝึกเป็นวิญญาจารย์ก็ได้ ขอบคุณที่ท่านหวังดี
เฮ้ย เด็กน้อยเอ้ยมันน่าโมโหนัก เอาละ ปู่กลับก่อนดีกว่า เฮ้ย ทั้งเฮาชีวิตของเจ้าเป็นเช่นนี้ก็ช่างเถอะ แต่เซียวซานยังเด็ก เจ้าไม่คิดจะให้เขาได้ค้นหาความหมายของชีวิตเลยหรือยังไง อย่าให้เขาเสียเวลาได้เป็นวิญญาจารย์ไปอย่างน้อยเขาก็จะได้ไม่ตกต่ำเหมือนเจ้ายังไงล่ะถ้าเจ้าคิดได้แล้วเปลี่ยนใจละก็มาหาข้าก็แล้วกัน ยังมีเวลาสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนฝึกวิญญาจารย์ระดับต้นแห่งเมืองนวดติงอีกตั้ง3 เดือนนะ
เฮ้ยเสี่ยวซานขอเล่าหน่อย เจ้าคงผิดหวังมากใช่ไหม อยากเป็นวิญญาจารย์ละสิ
อ๋อ ไม่เลยครับท่านพ่อ ถ้าข้าเป็นช่างตีเหล็กก็ไม่เลวนะครับ เลี้ยงครอบครัวได้เหมือนกัน ท่านบอกข้าไม่ใช่เหรอ ว่าจะสอนทำเครื่องมือการเกษตร
วิญญาจารย์ เป็นวิญญาจารย์แล้วยังไง อย่าว่าแต่วิญญาณยุทธขยะเลย ถึงมีวิญญาณยุทธที่ล้ำเลิศหรือได้เป็นวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วยังไง มันก็เป็นขยะอยู่ดี
ท่านพ่อ อย่าโกรธไปเลย ข้าไม่เป็นวิญญาจารย์แล้ว ข้าจะอยู่กับท่าน ทำกับข้าวให้ท่าน
ไหนข้าขอดูวิญญาณยุทธของเจ้าหน่อยสิ
ได้ครับ
เหมือนนางไม่มีพิษ
ท่านพ่อ
ใส่หัวไป
แต่ข้ายังมีวิญญาณยุทธอีกอย่างหนึ่ง
ปล่อยพวกเขาไป ข้าจะไปกับเจ้า
ไม่นะ อาอินอย่าไป อย่าไป อาอิน อย่าไปนะ นี่มัน
อะไรครับท่านพ่อ
วิญญาณยุทธคู่ วิญญาณยุทธคู่จริงๆด้วย ลูกชายข้า ลูกชายของข้า
ท่านพ่อ ท่านพ่อ นี่นับเป็นครั้งแรกที่ท่านพ่อโอบกอดข้า อบอุ่นเหลือเกิน ไม่ ทำไมกำลังภายในลดเร็วนัก ถึงเป็นแบบนี้ต้องตกใส่ท่านพ่อแน่ ท่านพ่อ ข้าต้านมันไม่ไหวแล้ว
เก็บไว้ซะเถอะ จำไว้ ต่อไปภายหน้า เจ้าจะต้องใช้ค้อนที่อยู่ในมือซ้าย ปกป้องหญ้าเงินครามในมือขวา ตลอดไป
ท่านพ่อ ข้าทำได้ แน่นอน วิญญาณยุทธคู่ ดูเหมือนว่าจะมีอยู่เพียงไม่กี่คนบนโลกใบนี้
หยุดก่อน ถ้าเจ้าตีเหล็กแบบเมื่อกี้ตีทั้งปีก็ยังไม่ได้รูปอย่างที่ตั้งใจ
แล้วต้องตียังไงครับ
ดูนะ
ทำเสร็จได้สักที อาวุธลับสำนักถัง เสียดายที่เหล็กบริสุทธิ์ไม่พอ ไม่งั้นจะติดตะขอที่หัวธนูได้สมบูรณ์กว่านี้ ใน3 เดือนมานี้ที่ท่านพ่อสอนใช้ค้อน ตอนนี้ข้าหวดค้อนต่อกันได้24 ครั้งแล้ว ส่วนเรื่องวรยุทธ์ล้วนแต่ก้าวหน้ามากเหมือนกัน จากนี้ไปต้องทะลวงจุดแรก โจ๊กน่าจะเสร็จแล้ว ท่านพ่อกินข้าวเถอะ ทุกทีแค่เรียกคำเดียวท่านพ่อก็ออกมาแล้ว หรือว่าท่านพ่อจะไม่สบาย ฮะ ท่านพ่อไปไหนตั้งแต่เช้านะ ท่านพ่อกินข้าวเถอะครับ
วันนี้เจ้าไม่ต้องฝึกตีเหล็กแล้วนะ เก็บข้าวของซะ พรุ่งนี้ท่านเจียเคอจะพาเจ้าไปเมืองนวดติง
อ๋อฮะ เมืองนวดติง ไปทำอะไรครับ
เจ้าอยากเรียนวิชาของวิญญาจารย์นี่ ท่านเจียเคอจะไปส่งเจ้าที่โรงเรียนฝึกวิญญาจารย์ระดับต้น และที่นั่นเจ้าจะได้เรียนรู้สิ่งที่เจ้าอยากเรียน
ท่านพ่อ ท่านทำไมถึงเปลี่ยนใจล่ะครับ
จะไปหรือไม่ไปล่ะ
ที่ท่านตื่นเช้าขนาดนี้เพราะไปหาท่านเจียเคอ แต่ถ้าข้าไปแล้วใครจะทำอาหารให้ท่านพ่อล่ะ
ข้าต้องให้เจ้าดูแลอย่างนั้นล่ะ เจ้าจงไปเรียนเถอะ มันเป็นเส้นทางที่เจ้าเลือก เมื่อเจ้าไปแล้วก็ใช้วิชาหลอมเหล็กที่ข้าสอนให้ไปเป็นลูกมือที่โรงตีเหล็ก หาเงินไว้เป็นค่าใช้จ่ายสู่ปากข้าเรื่องหนึ่ง
ข้ารับปาก
เจ้าจะรับปากง่ายๆโดยไม่ถามสักคำหรือว่าเป็นเรื่องอะไร เมื่อเกิดเป็นลูกผู้ชาย รับปากใครแล้วก็ต้องทำให้ได้ อย่าเป็นคนที่สักแต่รับปากไปอย่างนั้น
เรื่องใดที่ท่านพ่อให้ข้าทำข้าต้องทำแน่เพราะทุกอย่างล้วนหวังดีต่อข้า
ดี ข้าอยากให้เจ้ารับปาก จากนี้ไม่ว่าจะทำยังไงเพื่อฝึกพลังวิญญาณจงอย่าเพิ่มวงแหวนวิญญาณให้วิญญาณยุทธค้อนโดยเด็ดขาดและเจ้าจะต้องไม่ให้ใครเห็นวิญญาณยุทธค้อนอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเจ้ามีวิญญาณยุทธคู่ เจ้า ทำได้หรือเปล่า
แล้วเรื่องหญ้าเงินครามล่ะครับ
เจ้าใช้หญ้าเงินครามได้ตามต้องการ วิญญาณยุทธคู่นะ ขอเพียงวิญญาณยุทธเดียวมีวงแหวนวิญญาณก็สามารถฝึกต่อได้ อุปสรรคในการเลื่อนระดับพลังวิญญาณก็จะหายไป
หมายความว่า ข้าจะใช้ได้แค่วิญญาณยุทธหญ้าเงินครามใช่ไหมครับ
เว้นแต่เผชิญภัยอันตรายถึงชีวิตห้ามเจ้าใช้ค้อนเด็ดขาด
ได้ครับ ข้าจะจำไว้
เอาละ มากินข้าวเถอะ
เสี่ยวซาน เตรียมข้าวของแล้วหรือยังล่ะ
ท่านปู่เจียเคอพูดเบาๆครับ ท่านพ่อยังหลับอยู่ ตอนท่านพ่อหลับไม่ชอบไปเสียงดัง
เสี่ยวซานเอ้ย จะออกเดินทางแล้ว ยังลุกมาทำอาหารให้พ่อขี้เหล้าของเจ้าอีกหรือ
ท่านปู่เจียเคอรอข้าเดี๋ยวนะครับ
อ๋อ ได้
ท่านพ่อ ข้าไปกับท่านปู่เจียเคอแล้วนะ รักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆ โจ๊กอยู่ในหม้อ กินด้วยนะครับ
เสี่ยวซาน เจ้าใจหายที่ต้องจากหมู่บ้าน หรือว่าใจหายที่ต้องจากพ่อขี้เหล้าของเจ้าไปล่ะ
ทั้งสองอย่างเลยครับ ท่านปู่เจียเคอเล่าเรื่องโรงเรียนให้ข้าฟังได้ไหมครับ
<laughs> ได้อยู่แล้ว เจ้าอยากฟังเรื่องอะไรล่ะ
ท่านพ่อบอกว่าพอเข้าไปเรียนแล้ว ให้ไปหาทำงานที่โรงตีเหล็ก
เจ้า จะทำงานโรงตีเหล็กเหรอ <laughs> ล้อกันเล่นหรือไง ข้าว่าถังเฮาคงเพี้ยนไปแล้ว เจ้าเพิ่งกี่ขวบเอง หัวยังไม่ทันพ้นด้ามค้อนเลยด้วยซ้ำ เจ้าแค่ตั้งใจเรียนรู้วิชาในโรงเรียนฝึกวิญญาจารย์ก็พอ แต่พูดก็พูดเถอะนะ ถ้าเจ้าเรียนสำเร็จจากที่นี่แล้ว ต่อไปก็คงต้องให้พ่อเจ้าช่วยส่งเจ้าเรียนต่อ เพราะโรงเรียนฝึกวิญญาจารย์ระดับกลาง ไม่มีทุนให้เจ้าเรียนต่ออีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นการเรียนต่อระดับกลางคงต้องใช้เงินไม่ใช่น้อยเลย
ฮะ มีโรงเรียนระดับกลางด้วยเหรอครับ
ก็ต้องมีสิ <laughs>
ตัวอย่างตอน